ทุกคนครับ สว่าน 2 ระบบครบจบในยี่ห้อของโอตุกะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะเอาไปเจาะอะไรนะ ในธรรมชาตินะครับแบบนี้นะปกติเราเนี่ยครับอยากจะเจาะนะสกรูเมทัลชีทใช่ไหมวันนี้นะครับมาแบบชีทๆเลยตรงนี้ นะครับ แต่ไม่ใช่ชีสไบต์นะ เป็นชีสอันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่า ผมจะเจาะได้ไหม มือนึงถือกล้องอีกมือนึงนะครับ เจาะสว่านจะเจาะไปที่ต้นมะพร้าวตรงนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับ เจาะได้1รูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากย้ายใช้ตัวนี้นะในการยิงเมทัลชีทนะครับทำยังไงนะเดี๋ยวพี่แจ็คพาไปทำและนี่นะครับทุกคน เวลาที่เราต้องการนะครับจะเจาะสกรู เมทัลชีท เข้าไปกับ ต้นมะพร้าว ก็จะยิงได้แบบนี้ เรียบร้อยยาวๆ แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะทำอะไร เรียบร้อยแล้วครับ ยิงนะครับน็อตยึดหลังคา 3 ตัว แต่เอ๊ะมายึดอะไรกับต้นมะพร้าวแบบนี้ นี่เลยครับผมจะให้ทุกคนเห็นผลงานนะครับ นี่คือ ร้าวไก่แบบธรรมชาติจากอุปกรณ์นะครับของโอ้สุกะอย่างนี้นะครับ ยิงน็อตหลังคานะครับ ยิงตะปูเกลียว แล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของล้าวไก่เครื่องมือและอุปกรณ์ ในช่องแจ็คเชี่ยวชาญใครสนใจนะครับ กดได้เลยทางด้านซ้ายมือจ้ะ